ขอโทษด้วยที่มาช้าเลยไม่แน่ใจว่าว่าอาจจะมีบางประเด็นที่วิทยากรท่านอื่นพูดไปแล้วนะคะ จริงๆสิ่งที่จะพูดวันนี้จริงๆเป็นเรื่องแบบพื้นฐานมากๆเลยถ้าถามว่าความรุนแรงต่อประชาชนของรัฐธรรมนูญ หกสิบ คืออะไรก็พยายามไปตีโจทย์ว่าเวลาเราพูดถึงความรุนแรงเราคงไม่ได้พูดถึงแค่ความรุนแรงเชิงกายภาพว่าเดินมาใช้ความรุนแรงแล้วทุบตีทำร้ายให้เกิดความบาดเจ็บใช่ไหมคะแต่มันเป็นความรุนแรงในแง่เรื่องสิ่งที่มันเป็นการที่รัฐกระทำต่อประชาชนที่เป็นการปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างรัฐกับประชาชนอย่างสำคัญนะคะซึ่งมันพูดถึงความรุนแรงในเชิงโครงสร้างที่มันเป็นการจำกัดสิทธิของประชาชนซึ่งวิทยากรสองท่านก็ได้พูดไปบ้างแล้วนี่เลยอยากจะยกตัวอย่างว่าสิ่งที่มองเห็นว่าทั้งตัวเนื้อหารัฐธรรมนูญเองแล้วก็ตัวกระบวนการรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยอะไรที่มันเป็นการกระทำความรุนแรงต่อประชาชนนะคะคิดว่าประเด็นแรกเลยที่สำคัญที่สุดแล้วก็เราเลี่ยงที่จะไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องความรุนแรงต่อ ประชาชนในฐานะที่เป็นอำนาจของรัฐนี้ในฐานะที่เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะกำหนดเลือกสิ่งที่มันกำหนดอนาคตของตนเองเลือกสิ่งที่มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของตนเองนะคะ เราเห็นตั้งแต่กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ที่ไม่ได้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง กระบวนการทำประชามติที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ถกเถียง เรื่องเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญการมีคำถามพ่วงใน ใน ในกระบวนการลงประชามติที่ไปผูกมัดจำกัดสิทธิและปากเสียงของประชาชนซึ่งเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นความรุนแรงที่สำคัญที่สุดเพราะจากที่ในกระบวนการทางการเมืองใน ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีการพัฒนาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยการที่ประชาชนจะต้องบอกได้ว่ากฎหมายอะไรที่มันจะส่งผลกระทบของตัวเองและสามารถแสดงความคิดเห็นได้ มันเคยเป็นหลัก ในสังคมนี้แต่มันกลับถูกถอดถอนออกไปอย่างสิ้นเชิงในกระบวนการร่างแล้วก็ออกมาซึ่งรัฐธรรมนูญหกสิบนี้นะคะอันนี้เป็นความรุนแรงที่สำคัญ ความรุนแรงในส่วนที่เหลือจะเป็นในเชิงที่เกี่ยวกับเนื้อหาในร่างรัฐในตัวรัฐธรรมนูญหกสิบนะคะ อยากจะยกอันนึงว่าตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีลักษณะของการครอบงำความเป็นชาติอยู่ค่อนข้างเยอะมาก อย่างเช่นมาตรา ห้าสิบสี่ ที่พูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยนะคะนั่นก็ไปเปรียบเทียบดูกับ ปี ห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบ ด้วยเนี่ยเพราะว่าในปีอย่างเช่นในปี หกสิบ เนี่ยพูดว่าการศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ ตัวสุดท้ายเนี่ยภูมิใจในชาติเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่า เอ๊ะอะไรคือการภูมิใจในชาติและจริงๆเราจะพบถ้อยคำแบบนี้อยู่ตามที่ต่างๆซ่อนอยู่เป็นคำเล็กๆแต่มันสะท้อนว่านั่นคือการที่รัฐพยายามที่จะใช้ตัวนี้มาเป็นการกำหนดว่า ประชาชนจะต้องมีลักษณะอย่างไร ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันเป็นคำเล็กๆแต่อย่างตัวเองซึ่งทำงานอยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ยพบว่าไอ้คำเล็กๆแบบนี้มันถูกเอามาแปลง กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆที่เราจะต้องออกมาใช้ในมาตรการต่างๆของสถาบันการศึกษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นคำเล็กๆเลย อีกอันนึงคือในเชิงเนื้อหาที่เป็นความรุนแรงต่อประชาชนก็คือเรื่องการปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐอย่างที่เมื่อกี้คุณนิติรัตน์ได้พูดถึงเรื่องสิทธิและหน้าที่ ที่ เดิมเรื่องที่เคยเป็นสิทธิของประชาชนสิทธิขั้นพื้นฐานถูกใช้คำว่าหน้าที่ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็ดูเหมือนจะดีว่ารัฐมีหน้าที่จะต้องทำแต่พอลงไปในรายละเอียดในเนื้อความถ้อยคำเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมักจะเป็นการพูดถึงหน้าที่รัฐพึงกระทำรัฐจะต้องให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้เท่านั้นแทนที่มันจะเป็นสิทธิที่ควรจะมีทั่วหน้าไม่ใช่แค่ในเชิงรัฐสวัสดิการนะคะสิทธิในกระบวนการยุติธรรมหรืออะไรต่างๆมันถูกลดทอนมันใช้คำพูดเหล่านี้มาลดทอนสิทธิที่มันควรจะเป็นสิทธิขั้นประกันการประกันขั้นพื้นฐาน ประเด็นสุดท้ายที่เป็นความรุนแรงที่เห็นว่าสำคัญมากคือตัวรัฐธรรมนูญมันเป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจทหารและกลไกเหนือรัฐธรรมนูญอีกหนึ่งนะคะตั้งแต่การ มีคำถามพ่วงรวมถึงในตัวเนื้อหากฎหมายเองมันยิ่งเป็นการบั่นทอนประเด็นที่ดิฉันยกประเด็นแรกเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองของประชาชนให้มันแทบไม่เหลือเลย ถ้าเราอย่างเช่นอีกนะค่ะเราจะเห็นว่าคำเล็กๆที่มันซ่อนอยู่เช่นมาตรา ห้าสิบสอง ที่พูดถึงว่ารัฐจะต้องพิทักษ์รักษาสถาบันกษัตริย์เอกราชอธิปไตยมีการพูดด้วยว่ากำลังทหารให้ใช้เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาประเทศด้วย ดูเหมือนเป็นเรื่องดีใช่ไหมว่าทหารแทนที่จะนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยทำตัวให้มีประโยชน์บ้างเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นการเปิดช่องว่างให้ทหารแสวงหาประโยชน์จากภาคธุรกิจให้ให้ทหารสามารถที่จะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดนโยบายต่างๆได้อีกมากมายนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นการสืบทอดอำนาจก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็เรื่องวุฒิสภาที่ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เราก็ยังต้องปฏิบัติตามไอ้หลักเกณฑ์เรื่องยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดเอาไว้ยาวนานตั้ง ยี่สิบ ปีในยุคคสช.นั่นแทนที่มีการเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตยแล้วเราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแต่เรายังอยู่ภายใต้หลักกฎหมายหลักที่มันเป็นเรื่องอำนาจของทหารมากกว่า
โอเคครับความรุนแรงที่มาในรูปของการจำกัดโอกาสในการที่ประชาชนจะได้กำหนดนะครับว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากมีอะไรนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยโอเคมันอาจจะมีเรื่องของการพยายามที่จะรักษาหลักการในการรับฟังเนาะว่าเออแบบประชาชนอยากได้กฎหมายแบบไหนได้รัฐธรรมนูญแบบไหนแต่ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันหายไปตั้งแต่กระบวนการได้นะครับสองก็คือความรุนแรงที่มาในเนื้อหานะครับก็จะเป็นเรื่องของความพยายามในการครอบงำความเป็นชาตินะครับไปสะท้อนผ่านหน้าที่เรื่องของการศึกษา นะครับและเรื่องของการปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนจากประชาชนมีสิทธิ์กลายเป็นรัฐมีหน้าที่ซึ่งมันทำให้สิทธิที่มันทั่วหน้าหายไปแต่ว่าสิ่งที่มันร่วมกันคือมันกลายเป็นคำเล็กๆคำที่เราอาจจะไม่ทันได้ดูมันแต่มันทรงพลังมากนะครับแล้วก็สามก็คือการดำรงคงอยู่เนาะของกลไกในการสืบทอดอำนาจนะครับแล้วการรักษาอำนาจพิเศษนะครับโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติเรื่องของบทบาทของทหารในการพัฒนาหรือแม้กระทั่งสวนะครับนี่คือความรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ อีกท่านหนึ่ง
อาจจะต้องดูว่า เราอยู่ในสถานการณ์อะไร แล้วเราต้องการรัฐธรรมนูญหรือระบอบรัฐธรรมนูญที่จะนำพาเราไปสู่สังคมแบบไหนนะคะทีนี้ถ้าในประเด็นที่โยงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงเนี่ย คือ คิดว่าเรา จะต้องมองไปไกลกว่าตัวตัวเท็กซ์ตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ที่เรากำลังพูดถึงกันตอนนี้ เราไม่ได้เราไม่ มันไม่น่าจะเป็นแค่การพูดถึงเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่การจะวางระบบกฎเกณฑ์หรือว่าฉันทามติอย่างไรในสังคมที่จะผ่านเปลี่ยนผ่านสังคมไทยจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง จากจุดหนึ่งที่ว่าคือจุดที่เราอยู่ภายใต้ความขัดแย้งทางการเมืองมา เกือบยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี จากจุดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงหลายครั้งตั้งแต่ถ้าเรานับเป็นปีห้าสามเป็นกฎหมายอันหนึ่งที่คนเสื้อแดงถูกปราบปราม รวมมาถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมากโดยรัฐบาลคสช.เราต้องการจะเคลื่อนย้ายจากจุดนั้นไปสู่สังคมที่เป็นประชาธิปไตยที่มีหลักประชาธิปไตยเราจะเคลื่อนย้ายตรงนี้ได้ยังไงคิดว่าอยากจะให้โจทย์เวลาเราพูดเรื่องการรัฐธรรมนูญเนี่ยมันตั้งจากโจทย์ตรงนี้ที่ไม่ใช่แค่แก้ตัวบทกฎหมาย จะสร้างระบอบรัฐธรรมนูญอย่างไร ทีนี้ถ้า ซึ่งจริงๆเราถ้าเราไปดู เรียกว่าอะไรนะคะอารัมภบทเขาเรียกไอ้ตัวแรกที่พูดถึงที่มาที่ไปของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่รู้เคยอ่านกันบ้างไหมคะน่าสนใจมากที่มันพูดถึงตัวหกสิบเนี่ยนะคะพูดถึงการปกครองไม่มีเสถียรภาพมีประสบปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆหาวิกฤตทางรัฐธรรมนูญหาทางออกไม่ได้มีผู้ไม่นำพาไม่นับถือไม่นับถือยำเกรงกฎเกณฑ์การปกครองบ้านเมืองทุจริตฉ้อฉลบิดเบือนอำนาจขาดความตระหนักสำนึกรับผิดชอบต่อประชาชน บลาบลาบลา มันถึงออกมาเป็นอย่างที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ เราจะเปลี่ยนมันอย่างไรนะคะนี่เป็นคิดว่านี่เป็นโจทย์สำคัญต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนและกระบวนการจะไม่ใช่เพียงการร่างรัฐธรรมนูญ นี่ถ้าเราดู อยากจะอาจจะมีหลักอันหนึ่งที่เราจะมาหยิบใช้ได้ในสถานการณ์แบบนี้คือการพูดถึงเรื่องความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านที่เป็นการพูดถึงหลังจากภาวะที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือการปกครองโดยเผด็จการและจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยซึ่งคิดว่าตอนนี้เราน่าจะพูดถึงตรงนั้นได้ หลักสำคัญของการสร้าง รัฐใหม่หลังการเปลี่ยนการในในช่วงการเปลี่ยนการสร้างความยุติธรรมระยะเปลี่ยนผ่านคือจะทำยังไงให้มีการประกันว่าการละเมิดแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าเราตั้งหมุดหมายว่าเราจะสร้างระบอบรัฐธรรมนูญบนพื้นฐานเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการละเมิดแบบนั้นเกิดขึ้นอีกมันควรจะหน้าตาอย่างไร คิดว่าการเคลื่อนไหวอันหนึ่งเรื่องนิรโทษนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้แต่อาจจะยังไม่เพียงพอไม่ว่าจะการ พยายามค้นหาความจริงการสร้างให้สังคมมันสามารถพูดคุยกันได้เรื่องความขัดแย้งทางการเมือง การเอาผิดแน่นอนว่าการเอาผิดคนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ผ่านมาอาจจะยังเป็นเรื่องยากในสังคมแต่อย่างน้อยการพูดถึงมันการมีกระบวนการนำไปสู่ตรงนั้นซึ่งในหลายประเทศเนี่ยการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ อาจจะไม่ได้สิ้นสุดแบบเขาเอาเอาตัวผู้นำเผด็จการเข้าคุกแต่มันนำไปสู่กระบวนการปรองดองและพูดถึงกันในสังคม ตอนนี้เราดูราวกับว่าหลายตัวละครในการเมืองไทยเนี่ยเขาก้าวก้าวข้ามไอ้พวกความขัดแย้งนี้ไปได้แล้ว แล้วเรากับเขาจะมุ่งไปสู่อะไรสักอย่าง แต่ไอ้สิ่งที่เขามุ่งไปสู่นั้นมันจะเป็นสังคมหรือระบอบรัฐธรรมนูญที่ ที่จะประกันว่าจะไม่เกิดความรุนแรงอีกหรือเปล่าคิดว่ายังไม่ใช่ นั่นค่ะถ้าถามโจทย์ถามว่าจะทำยังไงให้มันแก้ได้คงไม่ใช่แค่แก้รัฐธรรมนูญแต่ต้องพูดถึงกลไกอีกหลายๆส่วนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการละเมิดแบบนั้นขึ้นอีก
ครับขอบคุณอาจารย์เบญจรัตน์ครับ ของของรัฐธรรมนูญคือมันมันไม่ใช่แค่กระบวนการร่างแต่มันคือเราจะทำยังไงให้สังคมไทยเนี่ยมันมีระบอบมันมันมีระบอบรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับเราจะทำยังไงมันไม่ใช่การร่างใหม่นะครับแต่มันคือการวางฉันทามติอย่างไรมีกระบวนการอย่างไรนะครับที่จะทำให้สังคมไทยเรามีระบอบรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรามาดูเรื่องของ ความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นะครับน่าสนใจในเรื่องของการทำรัฐธรรมนูญใหม่เช่นกันเพราะว่านะครับนอกจากการทำให้สังคมเนี่ยนะครับเราออกแบบเพื่อให้สังคมไทยมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมีระบอบที่เป็นประชาธิปไตยอีกหนึ่งอย่างก็คือทำอย่างไรจะประกันไม่ให้การละเมิดแบบก่อนหน้านี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้น ในกระบวนการเรื่องของการการการนิรโทษกรรมการค้นหาความจริงการเอาผิดผู้ที่ดำเนินการสั่งการเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในวิถีทางนะครับที่มันจะนำไปสู่เรื่องของการทำให้มันเป็นที่พูดถึงในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งโจทย์ก็คือไม่ใช่แค่เขียนกฎหมายอย่างไรแต่ออกแบบแบบไหนนะครับเพื่อไปสู่เป้าหมายของการที่มี ระบอบรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยนะครับสุดท้าย